อันนี้อยากรู้ว่าโดนไหม เวลาใช้งานโดนตำรวจเรียกไหม
ถ้าตำรวจจะเล่นก็โดน โอ้โหนิ่งเลยดี
ดีไหม นิ่งเลยใช่ไหม
ดีดีมากเลยผมเชื่อว่าดีมากเลย
แล้วพวกระบบเบรกก็เอาอยู่เนาะ
เอาอยู่เลยครับ
มันดู
อันนี้ผมสั่งจากอินโดเหมือนกัน
อินโดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้พวกนี้ก็เกี่ยวใช่ไหมเนี่ย
อ่ะใช่อินโดเหมือนกันครับเนี่ย พักเท้าตรงเนี้ยอินโด
เป็นแล้วก็เป็นแบบไอ้นี่โลโก้ NMAX 155 หมดเลยนะคือมันไม่ใช่แบบของที่แบบไม่มีโลโก้นะมันคือแบบเป็นของแบบ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนผลิตมาตรงรุ่นของ Yamaha NMAX เลย
ใช่ใช่ใช่มาตรงรุ่นของมันเลย
สวัสดีครับผมป่าน BoxZa Racing วันนี้เอาใจสาย NMAX 2025 อีกแล้วครับพามาดูรถที่จัดทรงไว้ใช้งานประมาณหนึ่งครับรูปร่างหน้าตาเรียกว่าหล่อเหลาเอาการครับแต่เจ้าของยังบอกเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักฮะแล้วก็ตัวนี้คือตัว Tech Max เนาะเดี๋ยวไปคุยกับพี่เจ้าของครับว่าเฮ้ยแต่งอะไรไปบ้างแล้วก็คันนี้ผมเรียกว่าไม่ธรรมดาครับอะไหล่แต่งส่วนใหญ่ส่งตรงจากอินโดฮะเดี๋ยวไปคุยกับพี่เจ้าของกันครับไป เดี๋ยวให้พี่บาสแนะนำตัวกับเพื่อนๆสักเล็กน้อยครับว่า
สวัสดีครับผมชื่อบาสนะครับ
อะไรยังไงครับ เป็นเจ้าของรถคันนี้เนาะ
ใช่ NMAX ครับปี2025ครับ
จริงๆผมต้องเล่าว่าคันนี้ผมเจอมาในกลุ่ม NMAX เหมือนเดิมครับเลยตอนแรกพี่เขาลงโพสต์โชว์แค่ด้านหน้า
ครับผม
แล้วก็ผมเห็นแล้วเฮ้ยแม่งน่าถ่ายไปเลยแบบติดต่อมาถ่ายฮะขี่มานี่ส่งตรงมาจากพระราม3เลยต้องเล่าก่อนพี่อยากรู้ภาพรวมทำไมถึงเลือก
ครับผม
NMAX มาใช้งานมันเริ่มต้นอะไรยังไงพี่
ก็คือคันเก่าผมอ่ะมันปัญหามันเยอะรถจากจีนพี่
อือฮึ
ก็เลยมันไม่ไหวแล้วพี่ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นแบบว่าเป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าอะไหล่มันหาง่ายกว่า
ก็คือก่อนหน้าคือเราใช้รถสกูตเตอร์มาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ก็คือเป็นไซส์ในคลาสนี้แหละ
ใช่ครับผม
แค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ชีวิตเรา
ใช่
เราก็มองหาตัวใหม่
ใช่ครับผม
แล้วก็เลือกตัวนี้หรือมันถูกจังหวะพอดีว่ามันเป็นตัว all new พอดีแบบจังหวะเปิดตัวปุ๊บ
ใช่ครับมันมาแบบถูกจังหวะพอดีแล้วก็แบบว่า
ก็คือเหมือนเป็น ถูกต้องทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วแบบยังไงอ่ะมันมีระบบใหม่เข้ามาให้เราลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ อันนี้ผมอยากรู้พี่คือตอนเลือกมันจะมีรุ่น standard กับรุ่นที่เป็น Tech Max ใช่ไหม
ครับผม
ทำไมนึกไงถึงเลือกรุ่นนี้ Tech Max
ผมเจอสีผมก็ถูกใจเลยแล้วอีกอย่าง <laughs> มันมีแบบว่ามันมีตัว Tech Max เข้ามาอีกเป็นระบบเข้ามาให้เราแบบใช่ครับผม
เป็น YECVT ก็คือเอาเลย
ก็เลยตัดสินใจจัดเลย
อ๋อ
ใช่ครับผมไม่ลังเลเลย
โอเค จริงๆก็คือซื้อรถเพราะชอบสีก่อน อย่างแรกคือสีถูกต้องก่อนเลย
สีถูกใจก่อนเลยครับผม
อันนี้แต่งไปเยอะ จริงๆคือมันคือสีเทา
ใช่ครับผม
สีเทาล้อทอง
ใช่ครับ
อันนี้คือสี basic แต่เราเริ่มไปใส่ชุด
ใช่
ไล่อะไรใหม่จน
เข้าไปแต่งเพิ่มใส่เพิ่มอะไรใหม่ใช่ครับ
จนแบบ ประมาณนี้ แล้วก็อยู่กับพี่มากี่เดือนแล้วคันนี้
ใช่ ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะ 3 เดือนเปิดดูไมล์กันก็วิ่งไปประมาณ
ใช่
3,000 โลก็อันนี้คือใช้งานแบบในเมืองจริงๆเนาะ
ครับผม
ไม่ได้ออกทริปไปไหนเลยขี่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับผม
หลักๆ เท่าไหร่นะเฉลี่ยคุยกันประมาณวันละ 50 โล
ใช่ครับผม
ความเร็วก็ยืนพื้น 70-80 ราวๆนี้
ถูกต้องครับผม
ขับคนเดียวหรือขับสองหรือมีคนซ้อนหลักๆ
หลักๆคือคนเดียว
คนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ ต้องถามก่อน คือเราอยู่กับมันมา3 เดือนแล้วชอบอะไรมัน
ชอบอะครับก็คือหนึ่งอะดีไซน์
ดีไซน์
ใช่ดีไซน์มันแบบว่ามันเวลาแต่งใส่อะไรก็แล้วแต่มันก็ดูแบบ
ลงตัว
ลงตัวสวยไปหมดเลยใช่แล้วก็ขับเวลาขับด้วยระบบ
อ่าฮะ
YECVT เนี่ยใช่ครับมันก็แบบยังไงขับสนุก
ECVT แสดงว่าใช้บ่อย แสดงว่าใช้ชิปบ่อย
บ่อยครับบ่อย พอมันมีมานี่คือกดอย่างเดียวเลยใช่
กดอย่างเดียวเลยใช่ไหมแล้วใช้โหมดไหนโหมด T หรือโหมด S
ผมใช้โหมดทีครับ
โหมด T ใช่ไหม
ใช่ ครับ
แต่ถ้าโหมด S นี่ยิ่งมันกว่าเดิมเลยนะ
ใช่ใช่ เวลาเร่งแซงอะไรผมก็กดอย่างเดียวใช่
กดอย่างเดียวเลยแล้วมันจะมีอันหนึ่งผมชอบอันนี้มากกว่าเวลายกแล้วใช้เหมือนเป็น engine brake อะ
ใช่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 ครับเหมือนช่วยเราเบรกด้วย
งืดงืดงืดผมชอบตรงนั้นมาก โอเค แล้วก็อยากรู้ว่าน้ำมันเติมที่เคยคุยกันว่าน้ำมันเติมเต็มถังตลอดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เต็มถังกี่บาทเฉลี่ย
ผม 200ครับ
200เติมโซฮอล์95
ใช่ครับแก๊สโซฮอล์95ทั่วไป
ขี่ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งไหม
ประมาณ1 อาทิตย์ผมจะเติมทีนึงใช่ใช่เฉลี่ยแล้วตกมา50 โล
ประมาณสัปดาห์หนึ่ง ก็ อันนี้คือความประหยัดนะก็จริงๆมันก็คือจุดเด่นของรถสกูตเตอร์คันนี้แล้วกันว่ามันเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อกิโลมันจะแบบไม่แพงแล้วก็ยืนยันว่ามันใครๆก็สามารถซื้อขับใช้งานได้ภาพรวมก่อนระบบช่วงล่างเวลาขี่ควบคุมดีไหม
ใช่ครับ โอ้โหนิ่งเลยดี
นิ่งเลยใช่ไหม
ดีดีมากเลยผมใช้ว่าดีมากเลย
แล้วพวกระบบเบรกก็เอาอยู่เนาะ
เอาอยู่เลยครับ
ได้ลองพวก ABS ทำงานยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> ไปทำอะไรมา
เบรก <laughs> ล้อปัดเลยครับผม
<laughs> จริงๆต้องเล่าว่า NMAX มีดีจุดหนึ่งที่ผมชื่นชอบก็คือเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยของเขาที่ให้เป็น
ใช่ครับมันหน้า ABS หน้าหลังหน้าหลังมาเลยใช่
ABS หน้าหลังแล้วก็มีแล้วพอเป็นตัว 2025 คือมี traction control ที่ตัดกำลังล้อ
ใช่ครับผม
คือทั้งตัว Standard และตัว Tech Max เลยก็เรื่องความปลอดภัยนี้ต้องยกให้เขาจริงๆโอเคอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะใช้ขับขี่ในเมืองเป็นหลักแล้วก็เฉลี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถูกไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วทีนี้แต่งอะไรไปบ้างดีกว่า
โอ้โห
เอาภาพรวมก่อนมีภาพในหัวไหมตอนแต่งว่าจะไปทางไหนหรือจะมีการคุม ธีมคุมสีอะไรไหม
คือของผมอะที่คิดไว้เลยนะก็คือชิ้นสีดำอ่ะก็จะถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาเป็นแบบว่าลายเหมือนลายหมดเลย
Kevlar หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
โอ้แสดงว่ายังเหลือจุดไหนเหลือบริเวณนี้
เหลือตรงเนี้ยครับใช่ใช่ชุดนี้แล้วก็บังโคลนหน้าครับผม
แล้วก็ตรงนี้เนาะกระเป๋า
ใช่ครับกับแล้วก็ชุดตรงนี้ครับ
โอ้อีกหลายจุดค่อยๆเก็บไปเหรอ
อีกหลายจุด ใช่ค่อยๆทำไปครับก็ทำไปเรื่อย
ค่อยๆเก็บไปเนาะ อ่ะพอไล่นี้ครบแล้วจะไปไหนต่อที่แบบภาพไว้ในหัว
ๆก็ผมก็ตอนนั้นภาพที่ผมก็คือเปลี่ยนโช้คหลังใช่ครับ
เปลี่ยนแล้ว
เป็นของ Profender ครับผมใช่
ไปทำสีมาด้วยใช่ไหม
แล้วก็ทำสีสปริงครับเป็นสีฟ้าก็สีเทาถ้าจะเอาสีแบบว่าเหมือนว่าฟ้ามิ้นท์อ่ะตัดผมว่าน่าจะสวยกว่าก็เลยเอ้ยเลือกเป็นฟ้ามิ้นท์ตัด
เฮ้ยผมอยากรู้ว่าสีสปริงอย่างเนี้ยก็คือเราเป็นคนเลือกสีได้เองเลยไหมหรือ
เราเป็นคนเลือกได้เลยครับเราสั่ง
อ๋อก็แสดงมีเฉดได้เลยเหมือนเปิด
บอกทางเอาไปจริงๆไปที่ร้านอ่ะเขาจะมีสีให้เราเทียบด้วยว่ารถสีเนี้ยเอาสปริงสีอะไรถึงจะสวย้
โอ
ใช่ผมก็เลยเอ้ยถูกใจกับสีเนี้ยมันเข้ากับสีเทามันเป็นเท่าสีเทาสุดแล้วสำหรับผมนะแต่แล้วแต่ความชอบคนมากกว่าใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วอันนี้คือความชอบเนาะเฮ้ยผมอยากรู้แล้วมันต้องสับคือเราเอาของเนี่ยคือสปริงเนี้ยมันคือสับ
เอาของเดิมของเราอ่ะเขาถอดมาแกะออกมาแล้วก็ทำสีประมาณ3 วัน
อ๋อแสดงว่าตอนไปอ่ะเอาแบบยังไม่ติดตั้งไป
อ่า
ให้เขาทำก่อน
ใช่ครับผม
แล้วพอทำสีเสร็จอ่ะค่อยมาใส่
ใช่ครับผม
โอเคจะได้แบบเพื่อเป็นข้อมูลกันใครที่อยากทำโช้ค
ใช่ใช่ครับผม ใช่เพราะตอนนั้นก็ใส่ชุดเดิมไอ้โช้คเดิมไปครับ
สีอะไรแบบนี้ มีอะไรอีกนะที่แบบภาพในหัวชิ้นแรกที่พอแต่งจริงๆอ่ะชิ้นแรกที่เปลี่ยนคืออะไรชิ้นแรกของรถก่อนเลย
ก็ ชิ้นแรกของรถคือพักเท้าครับเนี่ยพักเท้าใช่ของเดิมมันจะเป็นยางธรรมดาใช่ใช่เปิดอันนี้มันก็เหมือนเพิ่มแบบว่ามีลายเพิ่มแบบ
พักเท้า ใช่ มันดูมีลูกเล่นมีอะไรมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ดูแบบดูมิติดูสวยขึ้น
ได้มากี่บาทอ่ะ
600มั้งครับ
เฮ้ยจริงโหราคาดีอีกแล้ว
ใช่
อันนี้ส่งตรงจากอินโดเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับอินโด
เอาส่งตรงจากอินโด
ใช่
เดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์คันนี้อย่างหนึ่งนะอะไหล่แต่งของเขาอะส่งตรงมาจากอินโดเยอะมากๆเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเห็นเองอ่ะพออันนี้600ซ้ายขวาเนาะ
ใช่ครับ
ใช้ดีไหมอ่ะพอเปลี่ยนความแบบคือเป็นยางของเดิมอ่ะมันจะแบบมันจะยึดติดเท้าเราดีแต่อันนี้พอมันเป็นยางด้วยแล้วมันเป็นเหล็กหรือก็ไม่แตกต่าง
อ่าใช่ใช่ สำหรับผมไม่ได้แตกต่างแต่สิ่งที่เพิ่มมาคือความสวย
ไม่ได้แตกต่างใช่ไหม ได้ความสวยเพิ่มมาหลังจาก
มันสวยใช่
ที่พักเท้าที่วางเท้าชิ้นต่อมาที่ใส่เข้าในรถ
ชิ้นต่อมาใช่ไหมครับผมก็จะใส่เป็นชิ้นนี้ฮะนี่
ชุดนี้เลยชุดบนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับชุดบนตรงนี้เลยครับผม
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ใช่ครับใช่นั่นแหละตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยชุดชิ้นเนี่ยตรงนี้หมดเลย
เนี่ยทั้งเวิร์กนี้เลย ได้มากี่บาทอะเวิร์กเนี้ย
โอ้เรื่องนี้ชิ้นนี้ก็ประมาณ600-700ประมาณเนี้ย
ทั้งชุดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวชิ้นเนี่ยชิ้นเนี่ยครับผมชิ้นเนี่ยประมาณเนี่ยเซตเนี่ยสามชิ้นเนี่ยหนึ่งสองสามประมาณ1,100หนึ่งสองสามเนี่ย
อ๋อต่อชิ้นเลยใช่ไหม ตีไป 2,000 มีทอน
ใช่ครับ
ส่งตรงจาก
อินโด
อินโดอีกแล้วเฮ้ยอันนี้มี
<laughs>
detail อยู่นะคือถ้าของเดิมมันจะเป็นฝาทึบเนาะ
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็เป็นฝาใส
มันเป็นสาย เพื่อโชว์ฝาถังไอ้ฝาปิดถังน้ำมันครับผม
อันนี้ฝาแต่งเหมือนกันนี่
ใช่ครับ
ฝาไอ้ฝาแต่งนี้ก็อินโด
ถูกต้องครับ <chuckles> ถัง
<laughs> ได้มาเท่าไหร่อะฝาเฮ้ยอันนี้เจ๋งดีอะ
<chuckles> ฝาแต่งอันนี้ไม่แพงครับได้มา200กว่าบาท
โอ้ราคาดี
ใช่ใช่ใช่
เอาง่ายๆคือเซ็ตไอ้เซ็ตเนี้ยทั้งเซ็ตอะแล้วรวมฝาน้ำมันอะ
ใช่ครับ
2,000 มีทอนแล้วก็เห็นไหมที่ผมบอกส่งตรงจากอินโดเพราะว่าพวกตัวอักษรเขาอะมันจะเป็น NMAX Turbo ฮะเพราะที่อินโดมันคือรุ่น Turbo แต่ถ้าเป็นไทยจะเป็น TechMax ทั้งซ้ายทั้งขวาอ่ะต่อมาชุดหน้า
ใช่
อ่ะพวกต่อจากชุดนี้อะไรต่อมา
แล้วก็เป็นข้างครับผมเนี่ยจุดนั้น
ค่อยๆมาใช่ไหม
เนี่ยครับเปลี่ยนอันนี้เป็นแค่ครอบลงไปเฉยครอบของเดิมลงไป
อ๋อเป็นเหมือนแปะทับลงไปเลย
ครอบลงไปใช่ครับครอบของเดิมของเดิมมันจะเป็นพลาสติกสีดำๆถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่เนี่ยตัวเนี้ยมันเหมือนว่าครอบลงไปอีกทีหนึ่ง
แปะทับไปอีกทีหนึ่งคือแสดงว่าพลาสติกเดิมอ่ะก็ยังอยู่ในนี้
ใช่ ยังอยู่ในนี้ครับแต่ว่า
แสดงว่าไอเนี่ยจะอ้วนขึ้นอีกหน่อยนึง
ใช่ใช่ครับมันจะดูอ้วนขึ้นอีกหน่อย
แต่มันดูไม่ออกอะเนาะ
ใช่แต่ว่าดูจริงมันดูไม่ออกจริงแต่อันนี้สั่งจากที่ร้านที่ไทยนะครับ
อ่ะคนไทย
ใช่พระรามสามครับแถวพระรามสาม
โอเคเฮ้ยจริงๆอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถใช้จากตัว Gen 2 มาครอบได้เปล่าผมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับมันเป็นต้องตัวของมันเลยปี 2025
แสดงว่ามันคือของแต่งของตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับใช่ใช่
ของตัว All New 2025 เลย
ใช่ใช่ครับปี2025ครับถ้าใช้ปี2000ตั้งแต่25มาไม่ได้เลย
นี่คืองานไทยด้วย
ใช่ครับผม
พอใส่ไปมันมีผลอะไรไหมเหมือนสุดท้ายอ่ะมันมีอะไรมาปิดทับครอบอีกทีนึงหรือไม่มีผลอะไรเลย
ไม่มีผลอะไรเลยไม่ได้มีผลอะไรเลยครับ
เฮ้ยอ่ะอันนี้ได้มาเท่าไหร่ฮะ
แต่มันก็เพิ่มความสวยสองชิ้นเนี่ยประมาณ1,100
1,100ใช่ไหมโอเคอันนั้น600อันนั้น2,000เวิร์กนั้นอันนี้
ประมาณเนี้ยครับ ใช่ใช่ใช่
1,100 3,000นิดๆเกือบแล้วเกือบหมดคันแล้วอ่ะแล้วจากจุดนี้ไปไหนต่อ
ใช่ครับผม ก็ชิ้นอันชิ้นนี้ก็เป็นหลักร้อยครับ 300-400ประมาณเนี้ยใช่
หลักร้อยใช่ไหมอ่ะที่บอกมีเทอร์โบอยู่
ใช่ชิ้นนี้ก็ประมาณ300กว่าบาทขาคักเท้าประมาณนี้ที่ผมเปลี่ยน
300อันนี้ก็เป็นของไทยไหมมันดู
อันนี้ผมสั่งจากอินโดเหมือนกัน
อินโดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้พวกนี้ก็เกี่ยวใช่ไหมเนี่ย
ใช่อินโดเหมือนกันครับเนี่ยขาเท้าตรงเนี้ยอินโดหมดเลย
เป็นแล้วก็เป็นแบบไอ้นี่โลโก้ NMAX 155 หมดเลยนะคือมันไม่ใช่แบบของที่แบบไม่มีโลโก้นะมันคือแบบเป็นของแบบ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนผลิตมาตรงรุ่นของ Yamaha NMAX เลย
ใช่ใช่ใช่มาตรงรุ่นของมันเลย
แล้วก็ราคาดีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอย่างช่วงท้ายนี่ใส่มาตอนไหนที่เป็นไล่
สั่งมาจากอินโด อันนี้จะมาชิ้นสุดท้ายเพราะผมก็สั่งมาจากอินโดเหมือนกัน แต่ชิ้นเนี่ยประมาณ 700กว่าบาท
<laughs> ทั้งชุดนี้นะทั้งเวิร์กนี่นะ
เนี่ยทั้งเวิร์กนี้เลย700กว่าบาทแต่ชิ้นเนี่ยก็คือต้องถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ชิ้นเนี่ยเข้าไปแทนของเดิม
โอ้ราคาดี โอเคแล้วอย่างอันนั้นคือแปะเข้าไป
อันนี้แปะครอบครับผม
อ๋อของพวกนี้คือแปะลงไปครอบลงไป
ครอบ ทับของเดิมไปใช่
แต่อันนี้ก็คือต้องถอดท้าย
อันนี้
ชุดพลาสติกเดิมออก
ต้องใช่ครับต้องรื้อทับ
แสดงว่าชุดพลาสติกเดิมก็อยู่บ้าน
ใช่ครับใช่ก็เก็บไว้
อ๋อ โอเคแล้วแต่มันก็ไม่ได้แพงนะเท่าไหร่นะ
700กว่าบาท
700ได้ทั้งชุดเลยก็ลายสวยเลยนะลายเนี้ยบเลย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ มีของกระจุกกระจิกด้วยนะ
ฮะอันนี้อินโดเหมือนกันเนี่ยสั่งมาเขาทำเล่นก็มันเป็นแบบว่า
<laughs>
ตอนแรกมันเป็นสีส้ม
ครับใช่ใช่สี
ผมก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเอออันนี้มันเป็นสีแดงผมว่าเป็นสีขาวให้มันเข้ากับแบบว่าสีกับรถอะครับผม
ใช่ โอ้ detail จริงๆมันจะเป็น detail แบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกเล็แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเขาเน้นความสวยงามนะมันเป็นรถที่แบบเพื่อความสวยงามอ่ะแล้วก็เห็นมีด้านหน้าก่อนคือชิลนี้มันพิเศษอะไรอย่างไงนะ
<laughs> ใช่ครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่าในท้องตลาดเนาะปัจจุบันอะชิลของตัว 2025 เนี่ย
ครับผม
มีให้เลือกแบบเยอะเยอะมากๆแล้ว
ใช่ครับผม
แต่ทำไมถึงเอาวันนี้มาอะไรยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือชิลปกติก็เป็นชิลแบบว่าที่ขายในไทยก็เป็นอย่างเงี้ยใส่เข้าไปอย่างเดียวแต่ว่าที่ผมชอบตัวนี้ก็คือที่ต่างจากเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อมันคือทั้งชุดนี้เลย
มันเป็นทั้งชุดเนี่ย
มัน
หน้ามันทำให้หน้าตรงเนี้ยมันเหมือน X Max
คือตอนแรกที่ชิวผมเข้าใจก็คือมันแค่ชิวตรงกระจกนี้แต่จริงๆไม่ใช่มันคือทั้งชุดนี้
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันมี feeling ที่คลับคล้ายคลับคา X Max
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วไฟอย่างนี้มันคือมันต้อง wiring สายต่อสายไหม
ไม่มันแค่จำเข้าไปครับตัดสายข้างในนิดเดียวครับ
อ๋อนิดเดียวเลยใช่ไหมไม่ก็คือไม่ได้ดัดแปลงอะไรอ่ะก็คือเหมือนเสียบปลั๊กเพิ่มเข้าไป
ใช่ มันไม่ได้ตัดไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้ตัด ใช่ครับผมไม่ได้ตัดต่อเลยอะไรถ้าตัดต่อไม่
คนใส่เยอะยังไงในบ้านเราอ่ะเห็นเยอะ
ก็ประมาณหลายคันแล้วครับ
อ๋อหลายคันเลยใช่ไหมแต่เราก็คือต้นๆเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้ก็คือเจอในอินโด
จากร้านเนี่ยที่ไทยแต่ว่า
อ้าวเหรอร้านไทยเหรอ
แต่ที่ไทยอ่ะสั่งมาจากอินโดเหมือนกัน
โอ้ย detail ข้อมูลเยอะเนี่ย
ใช่ เพราะว่า สั่งมาจากอินโดแล้วอินโดเป็นคนผลิตตัวนี้ใช่
ผมอยากรู้ว่าอันนี้เป็นความรู้ให้กับคนอื่นแล้วกัน
ครับผม
สั่งของจากต่างประเทศอ่ะจากกดจาก Shopee ไหม
ใช่ครับ Shopee เลยครับผมเนี่ย Shopee เนี่ยกดเข้าไปพิมพ์เลย
คือผมพยายามเคยจะสั่งของจากต่างประเทศอ่ะแล้วมันบอกว่าแอปพลิเคชันเนี้ยมันรองรับแค่ในไทยพอต่างประเทศอ่ะปุ๊บอ่ะเหมือนมันขึ้นไม่เจออ่ะหรือมันอยู่ที่ร้านว่าขายของว่าจะขายตรงไหน งงไหม
ผมว่าอยู่ที่ร้านว่าจะลงมาขายในเหมือน Shopee ที่ไทยแลนด์นะครับ
อ๋อคือมันอยู่ที่ฝั่งผู้ขายใช่ไหม
ใน ใช่ครับใช่ใช่ใช่เขาก็เอาลงมาขายเหมือนที่จีนนะครับเวลาของที่จีนเนี่ยมาส่งที่ไทย
แล้วเวลาคุยกับเขาว่าหรือเรากดซื้ออย่างเดียวเลย
คุยเป็นบางชิ้นมากกว่าครับว่าชิ้นเนี้ยมันใส่เข้ากับตัวเนี้ยตัวปี2025ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบมาเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
ใช่เขาก็เออได้ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ อ๋อแต่จริงๆรู้สึกเดี๋ยวนี้มันมี AI ช่วยในการแปลสื่อสารแล้วล่ะมันง่ายจริงๆต่อให้หวดเป็นภาษาอินโดก็น่าจะคุยรู้เรื่องหมดแล้วยุคนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับครับ
จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะเหมือนสั่งเฮ้ยแล้วมันรอนานไหมอ่ะ
Google Translate ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ก็ไม่นานจริงๆก็แบบไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบนานจนแบบแตกต่างของไทยเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ขนส่งเร็วมาก
แล้วราคาก็ไม่ได้ต่างใช่ไหมราคาของแต่งก็เหมือนรู้สึกปกติอะ
ถ้าเรากดโค้ดเป็นนะผมว่าลดได้อีก
ฮะ สมมติรอวันนี้เดือน7ใช่ไหมถ้ารอ 7 7
ลดได้อีก อ่า 77 ก็จะมีโค้ดส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยแล้วกดลดได้อีกแล้วก็ฟรีค่าส่งอีก
<laughs> จากอินโดนะยังจะฟรีค่าส่งอีกเหรอ
ใช่ จะใช่ครับ เออก็ยังคุ้มเลยแบบว่าคุ้มมากใช่
โหดร้ายจริงๆเลย โอเคผมว่าสวยเลยเจ๋งเลยอันนี้ชุดหน้าก็มาพร้อมตอนไหนไอ้พวกเนี้ย
ก็มาพร้อมกันเลยเนี่ย3ชิ้นเนี่ย
อ๋อก็คือ มาพร้อมกันเลย3 ชิ้นนี้
ใช่เนี่ยครอบทับลงไปเนี่ยอันนี้ก็ครอบทับ ครอบทับครอบทับ
เอ้ยได้เปลี่ยนนี่ไหมได้เปลี่ยนไฟโปรเจคเตอร์ไหมได้เปลี่ยนสียัง
ไอไฟเนี่ยก็คือผมแค่ wrap ฟิล์มมาเป็นสี smoke
อ๋ออันนี้ wrap มาใช่ไหมผมเห็นคนส่วนใหญ่ชอบไปเปลี่ยนหลอดอะเปลี่ยนข้างในมันอะก็ดูดูเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นดี
ใช่ครับ ใช่อันนี้รถผมก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าฟิล์มมันมีฟิล์มเห็นไหมฟิล์ม
เออใช่
ก็คือเหมือนว่า ผมไปติดฟิล์มถามว่าเอาติดฟิล์มรอบคัน เขาก็เหมือนว่าเขายังไม่มีแบบเขาก็เลยขอรถผมอ่ะไว้เป็นแบบก็เลยได้ติดฟรีรอบคัน
เอ้า เฮ้ย โหจังหวะดี
ใช่เนี่ยจังหวะดีเนี่ยฟิล์มหมดเลยนะมีฟิล์มเห็นไหมพี่เนี่ยเป็นฟิล์มรอบคัน
อ๋อ รถติดฟิล์ม อันนี้แบบอันนี้ต้องพูดว่านี่คือคนรักรถของจริงนะถ้าติดฟิล์มกับรถอย่างนี้
ใช่รอบคันเลยมีรอบคันเลยเนี่ย
โอ้ดีอ่ะแสดงว่าถ้าเรามีโมเดลรถใหม่ๆนะแล้วเราไปหาร้านอะเราโอกาสได้ทำฟรีพอสมควรนะ
ใช่ถ้าไม่ทำฟรีก็รอบคันก็ประมาณ4,000เกือบ5,000ตัวเนี้ย
จริงอ่ะติดฟิล์มมานะ
ใช่ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ผมอยากถามด้วยความรู้เลยว่ามันผมรู้ว่าติดเพื่อกันรอย
ใช่
แต่ปัญหาคือมันมีคุณภาพไหมเหมือนตัวฟิล์มมันมีให้มีหลายเกรดให้เลือกไหมหรือมีแค่สเปคเดียวเลย
ตัวฟิล์มอะมันเป็นเกรดเดียวแต่ว่ามันมีหลายสีหลายที่เรา
อ๋อ
custom เองได้ว่าตรงเนี้ยจะเอาเป็นด้านหรือเป็นใสตรงเนี้ยจะเอาเป็นฟิล์มสี
อ่า
smoke สีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาเลย
อ่า ฮะ อ๋อ
ใช่แต่ผมเคยเหมือนว่าพาเพื่อนไปติดแล้วแบบเขาเรียกว่าคุณภาพฟิล์มร้านนี้เออมันดีมันดีจริงใช่
อายุการใช้งานมันนานไหมพอรู้ไหมว่าเขาได้บอกเราไหม
กันรอย โอ้
10 ปีน่าจะเกินไปเนาะน่าจะ
ไม่ถึงหรอกผมว่าไม่เกิน2-3
<laughs>
ปีอ่ะ
อ่า
2-3 ปีครับผมน่าจะหลุดร่อนแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็ตอนนั้นก็แบบความเห่อมันจะลดไป
แต่แรกๆอ่ะคือติดไว้ก่อนในการรอไว้ก่อน
เออ
ก็ดี
จริงไม่บอกผมไม่คือผมเห็นแล้วมันเป็นร่องๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรถ้าไม่บอกผมเนี่ยผมแบบเฮ้ยอะไร
มันดูไม่ออกเลยนะมันดูไม่ออกว่ามันเป็นฟิล์ม
ใช่ใช่มันดูไม่ออก เอออันนี้คือแบบถ้าใครรักรถมากๆนะแนะนำเนาะ
ใช่แนะนำครับแนะนำเลยแรกๆเลย
แนะนำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายเนาะ
ใช่ครับผม ก็ล้างล้างขัดอะไรมาหลายรอบก็ไม่หลุดไม่เลยนะครับเนี่ย
เออเนาะแล้วแบบยิ่งอย่างตอนนี้หน้าฝนเนาะขี่มาแล้วหินกรวดมันเยอะเนาะเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันเนี้ยเอ้ยกระจกอย่างเนี้ยทำเองเหรอ
ไม่หลุดไม่อะไรเลย ใช่ครับใช่ ซื้อมาติดเพิ่มฟรี50 กว่าบาท
เอ้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้ถามราคายังนะชุด
ครับผม 3,200ครับตัวนี้
ทั้งชุดทั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อก็
ทั้ง
ชุดเนี่ยประมาณ300ตัวนี้ประมาณ300
แสดงว่าไอ้ตัวพวกลาย Kevlar ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้โหดร้าย
มันไม่ได้แพงอะไรครับ
ไม่ได้โหดร้ายอันนี้ราคาใช้ได้อยู่
ก็เอาเรื่องครับ
ชุดนี้ใช้ได้อยู่
ใช่ครับ
แล้วก็มีอันนี้ GTR เนาะอันนี้ของไทยอยู่แล้วว่ามันเป็นของน่าจะใช้ด้วยร่วมกับ
อ่า ใช่ใช่
Gen 2 ได้เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เจนสองได้ครับ
น่าจะกระปุกเดียวกัน
ประมาณ300ชิ้นสองชิ้นเนี่ย
2 ชิ้นนะสีสัน
ชิ้นละ 300
ก็คือเหมือนตัดให้เฉดรถมันเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ครับผม
จะเมื่อกี้คุยเรื่องกระจกเนาะกระจกนี่คือกระจกไทยปกติไม่
อันนี้เหรอ
กระจกปกติอยู่แล้ว
อันนี้ก็ผมก็สั่งจากจีนมา50 กว่าบาท
อันนี้อยากรู้ว่าโดนไหม เวลาใช้งานโดนตำรวจเรียกมา
ถ้าตำรวจจะเล่นก็โดน <laughs> ใช่เพราะว่ามันมองหลังไม่ได้จริง
<laughs> โอเคอยู่ที่เราอยู่ที่หน้างานเลยว่า
ใช่อยู่ที่ว่าเรา
เขาจะพิจารณาว่าเขาจะปล่อยหรือจะให้เราผิดก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
คือเอาจริงคือมองไม่เห็น
ไม่เห็นครับก็ติดไว้ก็เผื่อว่าเขาเผื่อถามหากระจกนี่
ถามว่ากระจกไปไหน เราก็ชี้นี่ <laughs> โดน
<laughs> นี่ไงกระจก <laughs> พี่มองกระจกไม่เห็นเหรอพี่อันนี้กระจกเลย
นี่ไงรูกระจกไปใส่นี่ไงจับมือถืออันนึง
ใช่ครับ ตอนก็ถือมันหนึ่งแล้วก็หิ้วห้อยของ
แล้วแขวนแกง
ใช่ครับ
แล้วนิ้วแขวนอะไรอะมันดูแบบ ต่ำไปหน่อย
เอาจริงๆครับไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีที่ใส่ของมาตั้งแต่ทีแรก
อ๋อเหรอ
อันนี้คือสั่งจากอินโดเขาแปลงสภาพมาแบบเจาะรูมาแล้วก็ทำไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมา
ก็คือเดิมๆอ่ะมันเป็นรูตันเลย
เดิมๆไม่มีรูไม่มีอะไรเลย
เป็นก็คือเป็นพลาสติกตันเลย
ตันเลยครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือเราบอกอินโดว่าอยากได้
ใช่ใช่ครับปกติแล้วมันต้องมีที่ใส่ของมีที่แบบว่ามีน็อตให้แบบเจาะเอาไว้ใส่แบบที่ห้อยของที่อะไรให้เราหน่อย
อ่าฮะ อ่าฮะยึดจากไอ้หูกระจกเนี่ยง่ายรู้สึกเหมือนระยะความสูงมันได้มันห้อยพอได้
ว่าแค่แต่ว่าห้อยของหนักไม่ได้เพราะมันจะทำให้ถ่วงแฮนด์เวลาขับมันก็อันตราย
อ๋อ ใต้เบาะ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 ใหญ่
<laughs> ใช่บอก
<laughs> หยอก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 
แล้วเก็บหมวกแล้ว
โอเคแล้วก็มีข้างๆมีพวกไล่น็อตเนาะ
ได้น็อตใช่ใช่
ยังไม่ครบใช่ไหมยังไม่ครบครบยัง
ก็เกือบเกือบแล้วครับ
เกือบ ค่อยๆเติมเหรอ
ใช่ใช่ก็เกือบเกือบน็อตก็เป็นไทเทก็เกือบเกือบแล้ว
แพงไหมเดี๋ยวนี้ไล่น็อตแพงไหมอะ
ก็แพงพันกว่าบาทเกือบ2,000แล้วครับ
ตอนนี้นะยังไม่ครบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่ครบเลยก็ขาดอีกเยอะอยู่
<laughs> ใช้ได้อยู่นะแล้วก็มีอันนี้ไม่น่าจะต่างจาก
ขาด
Gen 2ไหมน่าจะเป็นในไทยปะหรือก็ส่งตรงจากอินโดเหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็อันนี้ในไทยครับใช่ในไทย
ผมรู้สึกว่าพวกท่อไอเสียกับตรงหม้อน้ำอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันไม่ต่างกันมากใช่
ผมรู้สึกว่าน่าใช้กับ Gen 2ได้
แล้วก็เลยมีในไทยเลยง่ายเลย
คร่าวๆนี่คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็มีสุดท้าย เบาะ
อันนี้ผมใช้หุ้มเอา
ก็คือเป็นเบาะเดิมอยู่
เบาะเดิมข้างในเป็นเบาะเดิม
เปิดดูได้ไหมก็คือเหมือนเป็นผ้าหุ้มลงไปเหรอ
ใช่ครับเนี่ยมันเป็นผ้าหุ้มเนี่ย
อ๋อ ดีไหมเหมือนถามความรู้สึกหน่อยมันลื่นมันอะไรไหมอ่ะ
ไม่ลื่นดีแล้วก็นุ่มขึ้นเนี่ยมันดูมันมีเหมือนมีฟองน้ำอีกชั้นหนึ่งแต่หลักๆผมไว้กันแมว <laughs> เล็บแมวคือถ้าเป็นโหถ้าอันนี้เบาะเดิมนะถ้าโดนเล็บแมวเข้าไปนี่
<laughs> อ่า เอ
มันจะไม่รู้ว่าจะไปหาใส่อย่างเดิมที่ไหน
าง่ายๆก็คือไว้กันแมว
ใช่แล้วก็เนี่ยความนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเนียนเหมือนถ้าดูดูอย่างเงี้ยดูไม่ออกเลยว่าทำ
เพราะจริงๆผมรู้สึกว่าเบาะเดิมของตัวเนี้ยนั่งดีอยู่แล้วนั่งดีอยู่แล้ว
ได้นั่งดีใช่ นั่งดีจริงแล้วก็นุ่มด้วยแต่ว่าคือเอาตัวนี้มาเสริมอีก
นั่ง ใช่
ใช่
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะหรือใน Shopee
อินโดเหมือนกันมันอันนี้
อินโด
ใช่ สั่งมาจากอินโดเลยครับอันเนี้ย
เดี๋ยวให้เฟซติดต่อนะเดี๋ยวอันนี้ไม่ดีอาจจะสั่งมาขายเลย
วัยรุ่นอินโด
วัยรุ่นอินโดนะเฮ้ยต้องตัดติ๊กเกอร์แล้ววัยรุ่นอินโด
<laughs>
นี่ก็คือประมาณนี้เนาะพวกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ไม่ได้แบบทำชุดข้างไม่ได้ทำเพราะเราเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแค่แบบบิดใช้ตัวคันเร่งไอเทค
ไม่ยุ่งเลย ไม่ยุ่งเลยใช่ ใช่ครับ ใช้ชิปมันก็
ชิปว่าแบบเพียงพอแล้ว
ใช่ครับผม
จริงๆพอรวมราคานี่แบบเกือบมันผมว่าปิ่มๆประมาณ 10,000อะเนาะ 10,000หนักสุดผมจำได้คือชุดหน้า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อันนั้นหนักสุดที่เหลือก็หลักร้อยหมดเลยแล้วมีน็อตที่มันค่อยๆเติมเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ได้นะแล้วก็เป็นอีกทรงหนึ่งเนาะแล้วก็คันนี้บอกไม่ได้โหลดด้วยไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้โหลดครับ
โหลดแล้วก็ พอไม่ได้โหลดปุ๊บอะผมยันว่าช่วงล่างดี
ครับผม
ฝากไว้โชว์ถ้าอยากติดตามคันนี้หรืออยากสั่งของ มีช่องทางไหมบอกชื่อเฟซหน่อยเดี๋ยวผมขึ้นไอ้นี่ให้ชื่อเฟซให้ขึ้นหน่อย
สราวุธครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษครับผมแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็เตชะกาญจนาวัฒน์ครับผม
เดี๋ยวผมขึ้นให้ฮะสนใจอะไรชิ้นไหนเดี๋ยว สั่งให้
ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยครับ เพราะตอนลงชุดหน้าในกลุ่มไปก็เหมือนว่าเป็นไวรัลเหมือนกับคนเข้าไปถูกใจเยอะมากชิ้นเนี้ย
โอเค ใช่ใช่ ก็อย่างที่ผมบอกว่าผมเจอจากชุดหน้านี่แหละแล้วคนมาถามกันเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ คนมาถามมาแชร์กันเพียบเลยชุดเนี้ย
แล้วต้องบอกว่าคือตัวนี้มันคือตัว Tech Max ใช่ไหมแต่มันใส่ของตัว standard ของมันอ่ะก็คือใส่ร่วมกันได้หมดเลย
ใช่ครับ
ทุกอย่างใส่ร่วมกันได้หมดเลยไม่ได้แบ่งแยกอะไรเลยทุกอย่างใส่ร่วมกันได้หมดฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่กำลังสนใจเล่น
ใช่ครับผม
NMAX 2025 ฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Standard หรือตัว Tech Max ก็ตามครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจพวกเราด้วยครับชาว Boxzaracing ไว้คลิปหน้าผมจะพามาดูรถรุ่นไหนก็สามารถติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ